เราดูกันในข่าวแหละครับพี่พอจับมาเขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นนักกีฬาบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เป็นผู้หลงผิดหรืออะไรก็เป็นผู้บริสุทธิ์คือคนของเขาจะไปช่วยกันหมดเลยครับพี่ คนของเขาจะไปช่วยกันไปกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่เลย
ไปกดดันเจ้าหน้าที่ที่จับคนร้ายมาได้กบฏมุสลิมมาได้
อะไรบ้าง ถ้าว่าจับในพื้นที่
ฮะ จับให้ปล่อยใช่ไหมฮะให้ปล่อยหรือว่าไม่ให้
ยังไม่ได้ นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับไปปิดล้อมโรงพักมั่งอะไรก็แล้วแต่คือเขาจะทำทุกวิถีทาง
อืม
เอานักเขาเรียกอะไรอะ นักกฎหมายของเขาหรือผู้นำศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามีบารมีตรงนี้ เป็นข้าราชการของเขาเลยอะไรก็แล้วแต่เขาไปกดดันเจ้าหน้าที่ทันทีเลยว่าเนี่ยมีคนดีนะเป็นนักกีฬาอะไรประมาณนี้ต้องปล่อย
อืม อืม ไปกดดันว่าเป็นคนดี
ครับ
ทั้งที่ฆ่าคนมาหมาดๆเนี่ยนะ
ครับประมาณนั้น แต่ช่วงพักหลังๆเนี่ยที่ว่าอะไรที่ประมาณนี้แหละผู้ร้าย
โจรกลับใจครับ
ขึ้นฮอกลับบ้านเนี่ยจะให้ที่ให้ทางให้ที่ให้นาให้ที่ทำมาหากิน
อืม ครับ
และผมก็ถามว่า ได้สองทางสามทางเนี่ยได้สองเด้งสามเด้งใครไม่อยากเป็นเนี่ยพี่ ภาครัฐก็ช่วยอีก
อืมภาครัฐในยุคนั้นนะ
นะคน ครับในยุคนั้น
ครับ
คนพุทธก็นั่งทำตาปิดๆจะพูดกับใครอ่ะพี่จะบอกกับใครอ่ะพี่
อืม
คืออยู่ได้
สื่อมวลชนในยุคที่ผ่านมา20-30 ปีหลังแต่47จนถึง5 65นี่ก็แทบจะ เงียบกริบเลยฮะ
ไม่ เงียบกริบใช่ครับพี่เทพไอ้ข้างเบื้องหลังจริงๆที่ว่าความเดือดร้อนจริงเนี่ยเทพไม่พูดเลย ขนาดเรียกกบฏเนี่ยเขายังเรียกว่า โจรใต้เลยยังให้เกียรติถึงขนาดนั้น
อ๋อใช้คำว่าโจรใต้
จะบอกว่า ใช้คำว่าโจรใต้แทนพี่
แต่ถ้าใช้คำว่ากบฏมุสลิมนี่ไม่มีเลยไม่มีใครหลุดออกมาเลย
ไม่มีแต่ยังไม่ใช้เมื่อก่อนใช้ โจรแบ่งแยกดินแดนมุสลิมแบ่งแยกดินแดน
อืม อืม
ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็น โจรใต้ให้เกียรติเขาไปอีก
อืม
ให้ราคาเขาไปอีก
อืม อืม
โดยพวกเขาเนี่ยแหละ
อืม
ไอ้กระบวนการของพวกเขาเนี่ยแหละ
ครับ
ช่วยกัน ทำให้อะไรประมาณน่ะว่าให้ดูดีที่สุดอะว่างั้นเถอะช่วยพวกเขากันหมดเลย
ครับ อืม มันก็คง
จากคนที่ฆ่า
ตอนนั้นมันก็คงหัวเราะเยาะพวกเรานะ
ใช่ครับพี่ใช่
ฆ่าคนของฆ่าคนไทยพุทธแล้ว
ครับใช่
นะฮะ พวกมันยังคนไทยพุทธยังทำอะไรมันไม่ได้แถมยังให้พวกมัน
ครับ ไม่ได้
แถมมันยังได้เงินอีกค่ากลับใจ
ใช่พี่
เออนี่เป็นไปได้นะ
แต่คนไทยพุทธเนี่ยที่ว่าเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างเนี่ยกว่าจะได้เงินเนี่ยกว่าที่ภาครัฐจะเยียวยาเนี่ยพี่
อืม
ช้ามาก
อืม
ถึงได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ผมเจ็บใจมากอีกเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องโควต้าเนี่ยเขาขอโควต้า มีการขอโควต้าให้มุสลิมเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ย จนจบมหาลัย มีทั้งเข้าโควต้าเข้าเรียนมีทั้งทุนการศึกษาเรียน ตั้งแต่อนุบาลจนจบมหาลัยพอจบแล้วได้เข้าทำงานในหน่วยงานราชการสำคัญสำคัญของประเทศ ไม่ว่าทำงานทหารตำรวจกรมการปกครองกรมนหน่วยงานสำคัญต่างๆของประเทศมากมายเลย คนไทยพุทธในพื้นที่ ได้โควต้าอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ไอ้นี่ผม ไม่มั่นใจแต่ไม่มั่นใจ100%นะเพราะผมเป็นบ้านธรรมดาแต่รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้อะพี่นะแทบจะไม่มีหรอกแทบจะไม่มีเลยมีแต่คนของเขานี่แหละ ที่ได้สิทธิอะไรมากมายไปหมด
ไอ้เรื่องโควต้าเนี่ยเขาขอโควต้า มีการขอโควต้าให้มุสลิมเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ย จนจบมหาลัย มีทั้งเข้าโควต้าเข้าเรียนมีทั้งทุนการศึกษาเรียน ตั้งแต่อนุบาลจนจบมหาลัยพอจบแล้วได้เข้าทำงานในหน่วยงานราชการสำคัญสำคัญของประเทศ ไม่ว่าทำงานทหารตำรวจกรมการปกครองกรมนหน่วยงานสำคัญต่างๆของประเทศมากมายเลย คนไทยพุทธในพื้นที่ ได้โควต้าอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ไอ้นี่ผม ไม่มั่นใจแต่ไม่มั่นใจ100%นะเพราะผมเป็นบ้านธรรมดาแต่รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้อะพี่นะแทบจะไม่มีหรอกแทบจะไม่มีเลยมีแต่คนของเขานี่แหละ ที่ได้สิทธิอะไรมากมายไปหมด คนพุทธผมว่าแทบไม่ได้อะพี่ แทบไม่ได้อะไรเลย มีแต่คนของเขานี่แหละที่ได้
ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ